เฮ้ย AK เฮ้ย โอ้ย นึกว่าไปแล้วซะอีก ยังอยู่ต้นไม้อีกเหรอ นี่ไงเพื่อน อ๋อ เพื่อนเราดีกว่า เปล่า แล้วเมื่อกี้คือแบบมันคือแผนอะ คือแบบผมรู้ว่ายังไงก็แบบอยู่ไปก็ไม่มีความหมาย เพราะว่าแบบของเราก็ไม่มีไง คือแบบว่ามันคือแผนแบบผมตายแล้วแบบให้เพื่อนชุบแล้วก็ลงมา คือแบบขี้เกียจวิ่งอะครับ ก็เลยแบบอยากให้เพื่อนชุบแล้วก็ลงมา แล้วก็มาฟาร์มที่แบบโรงสีต่อเลย เมื่อกี้ผมไม่ได้ตั้งใจ เมื่อกี้ผมตั้งใจแบบให้เขายิงตายนะ แบบอยากให้เขามีคิวแบบเนี้ย
อิมัสมิง มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ใส่ชุดตึงๆ หน่อย ต้องแต่งตัวยังไงถึงจะเรียกว่าตึงอะ อยู่จังหวัด เมื่อกี้เห็นคนอยู่แถวนี้นะ เฮ้ย นั่นไง โอ้ย ว่าวทุกเม็ด จะวัดไหมไอ้น้อง พี่อยู่จังหวัดไหน อยู่เชียงรายครับ ทำไมหรอ เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนช่วยด้วย กูโดนลุม <laughs> เฮ้ย โอ้ย กระสุนหมด ไม่มีกระสุนแล้ว ไปแล้ว ไปไหนดีวะเนี่ย อ้าว ขอโทษครับ ต้องถอย ต้องถอย ไม่มีกระสุนเลยจ้า เราจะหนีไปไหนกันดี เอาเพื่อนดาวอีกคนหนึ่ง เพื่อนตุยกันหมดแล้วสวัสดีครับ แม่เราไม่กลับไปสู้ดีกว่า ของเราน้อยเกินไป ถ้าเกิดสู้แล้วกระสุนหมดเนี่ยเราก็กลายเป็นเป้า เราก็ใกล้กับคนไม่มีปืนเลย ทันไหมทันครับ ใช่ไหม อ่านไม่ผิดใช่ไหมอ่านว่าทันใช่ไหม เฮ้ยมีคนมาแล้วเนี่ย พี่ปลากระป๋องรู้เนี่ยผมชื่อปลากระป๋องอ่ะเฮ้ย เราก็ลากหัวแล้วแต่แบบมันไปเข้าวันนั้น สู้ชีวิตมากเฮ้ยข้างหลังก็มาอีกเฮ้ย ไปไหนแล้ววะนั่น ตรงนี้ดีอีกแล้วเหรอ เฮ้ยทำไมเกมนี้รู้สึกเราได้วิ่งออกกำลังกายทั้งเกมเลยข้างบนก็มีการชุบกัน ไปทันเปล่าวะน่ะ เฮ้ยเอเค เฮ้ยโอ้ย ไม่ว่าไปแล้วซะอีกยังอยู่ต้นไม้อีกเหรอ นี่ไงเพื่อนอ๋อเพื่อนเราดีกว่า เปล่าแล้วเมื่อกี้คือแบบมันคือแผนอะคือแบบผมรู้ว่ายังไงก็แบบอยู่ไปก็ไม่มีความหมายเพราะว่าแบบของเราก็ไม่มีไงคือแบบว่ามันคือแผนแบบผมตายแล้วแบบให้เพื่อนชุบแล้วก็ลงมา คือแบบ ขี้เกียจวิ่งอะครับก็เลยแบบอยากให้เพื่อนชุบแล้วก็ลงมาแล้วก็มาฟาร์มที่แบบลงสีต่อเลยเมื่อกี้ผมไม่ได้ตั้งใจเมื่อกี้ผมตั้งใจแบบให้เขายิงตายนะแบบอยากให้เขามีคิวแบบเนี้ย คือแบบผมรู้ไงว่าเพื่อนชุบไงเออ แบบเพื่อนใช้ที่ชุบอยู่ไงผมก็เลยแบบ ไหนๆเพื่อนก็ใช้ที่ชุบแล้วแล้วก็ตายก็เลยไปเกิดใหม่เอาไปหาของใหม่ก็ได้เพราะว่าของที่มีอยู่ก็ แทบจะไม่ได้ช่วยอะไรตัวเราอยู่แล้ว จริงๆอะเมื่อกี้ผมไม่ได้โม้ เฮ้ยตกเขาทำไมเขาต้องมาทำให้เราเจ็บด้วยเขาบอกว่าแบกปืนลงเขาเราจะทำให้เจ็บน้อยลง แต่มันก็ไม่สามารถทำให้ลืมเขาได้เลย <laughs> อะไรวะเนี่ย มุกสดมุกสด แล้วเฮ้ยเบอร์ เดี๋ยวนะเรามาอยู่ถึงช่วงเลทแล้วล่ะ เมื่อกี้อะไรนะดีครับ เมื่อกี้เม้นอะไรนะผมอ่านไม่ทันช่างแม่งปล่อยมันไป <laughs> อะไรที่เราทำไม่ได้ก็ช่างแม่งไป พี่เล่นฟีฟามากี่ปี3 ปี มั้ง มีมั้งด้วยนะไม่แน่ใจตัวเองเหมือนกัน ตรงนู้นเหรอ อืม พี่เปิดหน้าใช่ไหม มันชุบกันแล้ว แล้ว เหมือนกับว่าเราจะต้องถอยก่อนนะ มีตรงนั้นแค่สองเองว่ะ คือแบบเขาทำร้ายเพื่อนผม ผมจะยอมให้เขา ปุยไหนไม่ได้ เขาจะต้องตุยอยู่ตรงนั้น เฮ้ย ตรงไหนวะนั่น โอ้ย เพื่อนเขานี่วะ หลังก็จะมาปิดอีก เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะขา98เหรอ แล้วเราจะทำไงดีวะเนี่ย ดีครับ FC ครับพี่ เมื่อกี้ข้างหลังก็มีอยู่ตัวหนึ่งอะไรแบบว่า ไปแล้วจ้า เฮ้ย เฮ้ย ข้างบน ให้ตายจะไปไหนดีวะเนี่ย ไม่ตาย ข้างบนก็มี ตรงนี้ก็มี ยาก็ไม่มีแล้ว โอ้โห แล้วเราก็ต้องมาเป็นความหวังของหมู่บ้านด้วยนะ เยี่ยมไปเลย พี่ใจผมแตกสลายครับ ยาพาราหน่อยไหม แก้ได้ทุกโรค พี่ตึงจังครับ ผมไม่ได้ตึงนะ แต่ว่าเกมมันก็ตึงอยู่นะ คือแบบว่าไม่มีของอะไรเลย แบบว่ายาก็หมดแล้ว ไอ้บอลก็มีอยู่สองลูก เกราะก็ป.3ก็ได้อยู่นะ หัวใจแตกสลายเป็นล้านๆชิ้นเลย หัวใจผมก็แตกสลายนะครับ เลยไม่กล้าที่จะชัดเจนกับใคร เวลาชัดเจนแล้วแบบ จุดจบก็จะเป็นเหมือนกัน เฮ้ย โอ้โห แบบว่าเราต้องแบบพึ่งดวงสุดๆ ในการวิ่งที่แบบไปเอาที่สูบเนี่ย 1-1ไหมไม่ครับยังไงผมก็จะไม่1-1เปล่าก็ถ้าเกิดอยาก1-1ก็ได้นะแต่แบบว่าผมจะบอกว่าผมจะเหลี่ยมแน่นอนไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวว่าจะเหลี่ยมผมหรอก ไม่ดิผมไม่กลัวหรอกว่าพวกนายจะเหลี่ยมเราเพราะเราจะเหลี่ยมนายแต่แรกเลย เยี่ยมเลยตายหมดแล้วใช่ ทำไงดีวะเนี่ย ข้างบนก็มีคนอีก ยาก็ไม่มี ไอ้บอลก็มีอยู่แค่2ลูก <laughs> นี่สินะเมื่อเอาสายอะไรวะสายไฮไลท์มาแคมป์ ตัวข้างบนนี้มันไปไหนแล้ว อะไรวะเนี่ย ถอยก่อนถอยก่อนถอยถอยถอยตรงนี้เยอะเกินปุย เราสู้ไม่ไหว เราไปตามหายาที่หายไปก่อน เฮ้ย เขาชาร์จก็โง่นี่แหละ เฮ้ย เป็นไง200 IQ เฮ้ยแล้วเราจะหนีไปไหนไอ้ตก ป่าเรามันคือแผลความจริงแล้วตั้งใจที่จะมาลงตรงนี้แหละเพราะว่าเราไม่มียาแล้วก็ แบบทำให้ศัตรูมึงงงว่าเราหายไปไหนไง แบบแรงผมหน่อยเฮ้ย หัวเน้นๆ ผมแบกไม่ไหวแล้วครับ โอ้ยข้างบน คงไม่เห็นเราใช่มั้ย ระแวงระแวง การที่เราต้องมาเป็นความหวังของหมู่บ้านนี่ช่างระแวงเหลือเกิน แล้วจะลงยังไงวะเนี่ย ลงยังไงให้เลือดไม่ลด เออช่วยตาย เออเกือบตุย ทำไมเกมนี้เราต้องสู้ชีวิตขนาดนี้เลยงั้นเหรอ ไม่รู้อะตั้งไอวอลตรงนี้ไว้ก่อนลูกหนึ่ง เดี๋ยวนะ ยามีอยู่แค่3กล่อง คนเหลือ8คนน่าจะอยู่ข้างบนกันนะ เราจะมาดักคนตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวมันต้องมีคนโดดมาแน่นอน พี่โหดโหมดอะไรครับใช่ไหมพี่โหมดเล่นโหมดแรงครับ เราจะไปดักคนในวงกัน มันเขาจะไม่เห็นเรานะ ไม่ใช่คนเหรอ ตกใจหมด เหลือ3คนแล้ว ไอ้บอล3ลูก ว้าวเหลือเว้ยตรงนั้นไง วัดกันไปเลยเป็นไงล่ะ บอกแล้วพี่เบก